สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง Impend Channel ค่ะกลับมาพบกันเลยทุกคน วันนี้นะเราจะได้มาหัวเราะกันอย่างสุดเสียงอีกแล้ว เราจะได้มาเจอความน่ารักคูณ2คูณ20 กันอีกแล้วนะจ๊ะ เพราะว่าทำไมวันนี้เรามีแต่แดมแต่แดมแต่แดมนี่ KFC ออกเมนูใหม่มาแล้วนะจ๊ะ วันนี้มี prop อุ้ย วันนี้มีแบบมีผู้สนับสนุนเฮ้ย นี่คืออะไรกันนะเมนูใหม่ที่ว่านี้นั้นกระดึมกระดึมโอ้โหแน่นมาก เฮ้ยกินเลย ทุกคน เว้ยของก็ดีจริงๆเลยอะทุกคน และแน่นอนว่าเมื่อมี KFC แล้วนั้น เราจะต้องได้พบกับความน่ารักคูณ2อย่างที่บอกไปนั่นก็คือน้องกลัฟกับน้องอัพนั่นเอง เอ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้พูดชื่อถูกไหม ถูกแหละ ถูกใช่ไหมน้องกลัฟกับน้องอัพอ่ะฉันงงทุกทีเวลามี2คนนี้ด้วยกันนะ วันนี้นะคะเราจะไปดูรายการกัฟเพอร์เจอร์เอ้ย อัพเพอร์เจอร์นะคะทุกคนจะไปเคมรายการเขาแล้วนะจ๊ะลูกฉันอ่านได้ข่าวมา ทุกคนใครที่ดูแล้วมาดูกันอีกเพราะว่าความน่ารักเราไม่สามารถดูรอบเดียวได้นะคะอ่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายการนี้กันเลยดีกว่ากัฟ อัพเพอร์เจอร์แล้วกันนะคะ ไปเลย เฮ้ยทำไมเหมือนแบบเหมือนทานไทยเลยวะ โอ้โห โอ้โห
เอา สวัสดีครับทุกคน
แขนลูกฉัน
วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูกันว่าใน 1 วันของผมเนี่ยผมทำอะไรกันบ้างนะครับผมในรายการกับเพอร์เจอร์ครับผมไปดูกันครับ
เมื่อกี้อะไรแบบ ไปเคมรายการพี่เขาแล้วอ่ะ น่ารัก
และวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูกันว่าใน 1 วันของผมเนี่ยผมทำอะไรบ้างครับ แล้ววันนี้ผมมีโอกาสได้ทำงานที่บ้านด้วยครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะค่อนข้างยุ่งมากๆเลยนะครับและถ้าเกิดใครอยากดูกับเพอร์เจอร์นะครับอย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆนะครับผมรับรองว่าสนุกกว่า Uperture แน่นอนครับ
<laughs>
พี่เบสโทรมาพอดีเลยครับ
น้อง
ฮัลโหลครับอ๋อส่งรูปมาใช่ไหมครับพี่ โอเคครับ ใช่ครับพี่ ได้ครับ
นั่งอยู่ตั้งนานไม่รู้สึกอยากกิน
ได้ครับพี่ โอเคครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมลงให้เลยแล้วกันครับพี่ โอเคครับ พี่เบสโทรมาให้ลงงานครับผม
พอยุ่งเท่านั้นแหละอยากกินเลย
ลงงานแป๊บนึงครับ
อ่า
เรียบร้อยครับลงงานเสร็จเรียบร้อยครับผมแต่เดี๋ยวตอนเที่ยงนี้เนี่ยผมต้องมีไปประชุมงานต่อนะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเป็นไงเดี๋ยวตามผมมาดูเลยครับ
ว้า แต่ก่อนทำงาน เลี้ยงลูกก่อน ลูก
ครับและตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องแต่งหน้าทำผมเพื่อไปถ่ายภาพนิ่งของ KFC กันครับ
น่ารักเป็นแบบตุ๊กตาน้อย กับถ้าจะชอบงาน KFC สุดอะ
สวัสดีนะครับ แล้ววันนี้นะฮะบอกเลยว่าผมมีงานกับน้องกลัฟอีกแล้วนะครับ
อ่าความน่ารัก
ใครที่ติดตามรอชมน้องกลัฟอยู่ก็รอกันได้เลยนะฮะซึ่งก่อนอื่นเลยนะฮะผมต้องขอโทษพี่ๆทุกคนนะครับผมเพราะว่าผมอาจจะนัดเวลาผิดไปนิดนึงเร็วไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะ ทุกคนก็จะมีของกินมีนงมีน้ำให้กินนะครับ ก็รอกันแป๊บหนึ่งแล้วกันเพราะว่าน่าจะอีกชั่วโมงนิดๆมั้งชั่วโมงครึ่งนะพี่จัดคงมารับละแล้วก็เดี๋ยวเราไปพร้อมกันนะครับไหนๆก็ว่างแล้วนะฮะเราก็จะมาดูกิจวัตรประจำวันยามเช้ากันสักนิดหนึ่งนะครับผมก็คือการได้อ่านหนังสือนิดหน่อยเพื่อให้สมองมันตื่นนะ
น่ารักอะ ตาแบบตากลมป๊อกเลย <laughs>
ฮัลโหลพี่จัด ถึงแล้วเหรอ เอ้า อ๋องั้นแปลว่าผมก็ถูกแล้วดิโอเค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 ครับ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 แป๊บหนึ่งขอ10 นาที10 นาที10 นาทีเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะพี่จัดมาละแป๊บเดียว
โอ้โห
โอเคครับตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวรีบไปกันดีกว่า
โอ้โห น่ารักเชียว
ฮัลโหลพี่จัดครับกำลังลงแล้วครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวครับ
และนี่นะครับก็คือ 1 วันวุ่นๆของกัฟนะครับผมถ้าเกิดใครอยากเห็นผมทำอะไรเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับและฝากทุกคนนะครับไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
น่ารักจังเลยอ่ะ
Subscribe ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับและสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับกับรายการกับเพอเจอร์ไว้เจอกันครับ
เฮ้
น่ารัก
อุ้ย มาไงเนี่ยพี่
ได้ยินนะเมื่อกี้
อะไรผมพูดอะไร
พี่ได้ยินเลย
ว่า
เมื่อกี้กะจะเดินเข้ามาเซอร์ไพรส์เมื่อกี้ได้ยินน้องพูดชื่อรายการเนี่ยสะดุ้งเลย
ถูกแล้วพี่ นั่งก่อนมานั่งเคลียร์ก่อน
ไม่ใช่
พี่เข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย
ไม่ใช่วันนี้มาถ่ายอัพเพอร์เจอร์
กับเพอเจอร์
อัพเพอร์เจอร์
กอไก่พี่
ออ่าง
ออ่างตกยุคไปแล้วอันนั้นน่ะ
นี่เราตกยุคแล้วเหรอเนี่ย
เปลี่ยนรายการใหม่แล้ว
น้องครับเอางี้พี่ขอร้องแล้วกันถือว่าพี่ขอร้องนะเพราะว่ารายการพี่เนี่ยมา3
อ่ะ
ปีแล้วนะตั้งแต่ทำมา
วันนี้ผมทำได้ประมาณ2 วันเองนะพี่
พี่ทำมา3 ปีแล้วนะ
พี่อยากได้คืนใช่ไหม
พี่ขอน้อง
ได้ถ้าพี่อัพอยากได้คืนเดี๋ยวผมให้ครับแต่ว่าผมไม่ให้
พูดแล้วนะ
อ่า
คืนง่ายๆครับผมเพราะว่าวันนี้ถ้าพี่อัพอยากได้รายการคืนต้องมาแข่งเต้นกับผมครับ
มันทำไมลูก
แข่งเต้น
เป็นไงโจทย์นี้
โอ้ พี่ก็27แล้วกระดูกกระเดี่ยวมันก็ไม่ค่อยดีพี่นี่ปวดเข่ามากเวลาขึ้นบันได
แต่ของผมนี่คือเป็นศูนย์เลยนะ
อ๋อ skill การเต้น
เงินในกระเป๋าครับพี่
เอ้ย
ล้อเล่น skill การเต้นนั่นแหละ
มันไม่แท็ก
อ๋ออันนี้คือแท็กเหรอ นึกว่าพี่จะพูดอะไร อยากได้คืน
เอาใหม่ดิ
มันไม่แท็ก
อ๋ออันนี้คือแท็กเหรอ ครับพี่ ล้อเล่น skill การเต้นนั่นแหละ
มันไม่แท็ก
อ๋ออันนี้คือแท็กเหรอ นึกว่าพี่จะพูดอะไร อยากได้คืนใช่ไหมพี่
อยาก
งั้นถ้าพี่ชนะเดี๋ยวผมให้คืนเลย
กด 99 เป็นกำลังใจให้อัพด้วย
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
แข่งเต้นใช่ไหม
แข่งเต้นพร้อมไหมพี่ เอาโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาว่างเอาว่างเว้ยเอา warm บ้างเอามา
เอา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 
ยืดเส้นยืดเส้น
เอาไป
โอ้โห
โอ๊ย
เอามาน้องกัฟ
ครับพี่
พร้อมยัง
พร้อมครับ
อารมณ์เหมือนอยู่หน้าบิ๊กซีหน้าโลตัส
แป๊บนึงพี่ขอยืดเส้นอีกนิดนึงเมื่อกี้มันกรอบไปทีนึงละ
เดี๋ยวกรอบอีกเหรอพี่
แต่ว่า
ทำไมครับ
ก่อนเต้นเนี่ย พี่ขอเติมพลังนะ
แสบอ่ะ
ผมให้กินนิดนึงก็ได้เดี๋ยวพี่จะไม่มีแรงเต้นสู้ผมจริงๆแค่ผมแบบแกว่งแขนแค่เนี้ยผมก็ได้ประมาณ 2,000 กว่าแต้มละเป็นไง
โอ้โห
แต่พี่เอามาเผื่อในความหวังดีอ่ะ
เออ
ถ้าผมกินผมชนะเลย่เนี่ย
นี
เฮ้ย
ให้ผมกินจริงอ่ะ
กินได้กินได้กิน
อ่า
เดี๋ยว
ได้พี่
เออ
รู้
ไม่กลัวพี่ไม่กลัวโถ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
พี่บอกเลยว่าเอาเพลงยากที่สุดมาได้เลย
พูดแล้วนะพี่พูดแล้วนะ
แน่นอน
คอยดู
อ่า
อร่อยอร่อย
พี่บอกเลยนะพี่กินหมดชิ้นอะ
สรุปแข่งกิน
เสื้อนี่เอาไม่อยู่นะ
เพราะกล้ามใหญ่จัด
ไม่
ไม่รู้โยนเร็วไป <laughs> อ๋อไม่รู้
คำสุดท้าย
ครับผม มา
มา
พร้อมจะแพ้ครับพี่
อิ่มกันเลยทีเดียว
โอ้ คุณดูถูกผมก็มา
พูดอะไรครับพี่
ฟังไม่รู้เรื่อง
นี่คุณดูถูกผมเกินไปแล้วนะ
อ้าวถ้าผมดูผิดก็แสดงว่าผมมั่วดิถูกไหม
และตอนนี้นะฮะจอยสติ๊กก็อยู่ในมือพวกเราแล้วนะครับผมน้องกราฟพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ
พร้อมที่จะคืนช่องให้พี่แล้วใช่ไหม
พร้อมที่จะชนะพี่อัพครับผม
ถ้าน้องกราฟชนะเนี่ย
อ่า
กลายเป็นกัปเพอร์เจอร์เลยนะครับพี่ถาวรเลยนะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม Uperture เนี่ย
ไม่มีแล้วปิดฉาก3 ปี
มาเข้าเกมเลยดีกว่า
พูดละขึ้นพูดละขึ้น
เออ
เข้าเกมเลยดีกว่า
มาอันนี้ต้องกดใช่ไหมพี่
กดใช่ โอเค
ข้างบนก่อนใช่ไหม
แล้วคืออัพเป็นอะไรวะน่ะ
โอเค โอ้โห
โอ้ยยากพี่ยาก
พี่จะไม่ยอมเพื่อช่องของพี่
อ่า skill การเต้นขั้นเทพ น่ารักอ่ะ
โอ้ย
โอ้จบแล้ว
โอเคน้อง เอาช่องมาเลย เอาช่องมาเลย
อ้าวไม่เอาแล้วเลย3 ปีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยซูม เหงื่อ ซูมมาได้
โอ้โห
ตอนแรกผมเห็นผมนำอยู่ไม่ใช่เหรอพี่พี่ไปได้ท่อนไหนเนี่ยโซโล่เหรอ
อ๋อได้ตรงท่อนนี้ใช่ไหม
ผมว่าได้เวลาแล้วล่ะน้องคืนช่องให้พี่ได้ละ
ยังครับพี่
เมื่อกี้ไม่พอเหรอถามจริง
ๆการที่พี่อยากจะได้ Uperture คืนเนี่ยมันต้องไม่ใช่เรื่องง่ายๆอยู่แล้วครับผมเพราะว่าผมเนี่ยมีอีกหนึ่งเกมมาให้เล่น
เดี๋ยวนะนี่คุณเอาช่องผมไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วผมยังไม่รู้เรื่องเลยแล้วผมต้องมาเอาคืนแล้วเหรอแล้วมันจะมีหลายเกมขนาดนี้เลยเหรอ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่าเป็น Uperture แล้วมั้ง
ไม่ได้วันนี้ต้องเอาช่องคืนให้ได้นะฮะ
และอีกเกมหนึ่งนะครับ
พี่อัพสู้ๆ
สำหรับเกมนี้นะครับก็จะมีกติกาอยู่ว่าให้ผมกับพี่อัพเนี่ยเขียนชื่อในแต่ละหมวดเนี่ยที่กำหนดมาอย่างละ1ชื่อครับผมจะเป็นชื่ออะไรก็ได้แต่ต้องอยู่ในหมวดที่กำหนด
แล้วแพ้ชนะที่ตรงไหน
จับเวลาครับพี่ถ้าเกิดใน1ข้อนั้นน่ะในแต่ละหมวดเนี่ยใครทำเวลาได้ดีกว่าก็จะชนะในหมวดนั้นไปมาครับงั้นเราจะมาเริ่มเกมที่2กันเลยครับผมสำหรับหมวดแรกคือ
คือ
อะไรวะ อ๋อ
คนดังจริงด้วยโอ้โห
เสร็จแล้ว
ขอตอบเลย
ว่าใครครับ
GulfKanawut ครับ
ผิดครับผม
คนดังคนนี้เป็นคนไทยใช่หรือไม่
คนไทยครับผม
เป็นผู้ชายใช่หรือไม่
เป็นผู้ชายครับ
อายุ 20-30 ปีใช่หรือไม่
ใช่ครับ
อยู่ในช่องโทรทัศน์ช่องที่ 25 ใช่หรือไม่
ไม่ได้อยู่ครับ
เป็นนักแสดงมีสังกัดใช่หรือไม่
ไม่มีครับ
พี่ขอตอบว่าอัพภูมิพัฒน์
เฮ้ยถูกต้องครับผม
อัปเดตนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับอัพภูมิพัฒน์อยู่สังกัด Just Up นะครับ โทษน้องแค่นี้มันหลอกพี่ไม่ได้หรอก
ใช้เวลาไป1 นาที 8 วินาที
โอ้ยไม่เยอะไวไวไว
พี่ไม้สะกดอย่างนี้ถูกปะวะหรือไม่โทร
ไม่โทร
โอเค
มีไม่โทรด้วยเหรอครับ
เฮ้ยโทร
มีไม่โทรใช่ไหมครับ
ครับผม
พี่ตุ๊กกี้
ไม่ใช่ครับ
พี่มากกี้
ไม่ใช่ครับ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
มีไม่โทร
ช่วงนี้ดังมากช่วงนี้ดังมากหุ้นขึ้นด้วยอ่ะใบด้วยอ่ะหุ้นขึ้นด้วย
เขาเป็นนักกีฬาป่ะครับ
ใช่ครับ
เขาเล่นฟุตบอลป่ะครับ
ใช่ครับ
ขอตอบว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับผมกี่นาทีครับ
อันนี้น้องกัฟตอบได้ช้ากว่า1 นาที 38 วินาที
มา
หมวดต่อไปคืออะไรครับ
มา
หมวดที่ 2 คือสถานที่ท่องเที่ยวแต่สนุกกว่านั้นคือเราจะมีเวลาให้แค่คนละ 45 วินาที
ผมเคยเล่นเกมทายชื่อสถานที่ท่องเที่ยวภูมิศาสตร์เนี่ยบอกเลยว่าเก่งมากครับไม่จริง
เด็กเชื่อแล้วเมื่อกี้
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในไทยใช่หรือไม่
ใช่ครับ
ภาคเหนือใช่หรือไม่
ภาคเหนือครับผมอยู่เชียงใหม่ครับ
อ๋อ Warm Up ครับเฮ้ย ไม่ได้
แต่ไม่ได้
ท่าช้างครับ
ไม่ใช่ครับ
โอเคเป็นสถานที่ในธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ดอยอินทนนท์
ถูกต้องครับผม
34 วินาทีครับ
ว้าว
อยู่ในประเทศไทยป่ะครับ
อยู่ในประเทศไทยครับ
อยู่กรุงเทพไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบอโคจรไหมครับ
วัดละฮะวัดพระแก้ว
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อโคจรใช่ไหมครับเป็นวัดหรือเปล่าครับ
เฮ้ยเป็นวัดเป็นวัดเป็นวัดโอ้ในกรุงเทพเยอะอยู่นะในกรุงเทพเยอะอยู่นะ
วัดพระแก้วครับผม
โอ้โห
ถูกเหรอพี่
โห
ถูกเหรอ
เร็วมากเลยอ่ะ
27 วินาทีพี่กัฟชนะ
โอ้โห เย้
เขาบอกว่าอันนี้คือพี่กัฟตอนแรกชนะไป1แต้มอันนี้พี่กัฟชนะไป1แต้มคือเสมอกั
ครับ เย้
น อีกข้อหนึ่งตัดสินครับเป็นหมวดสุดท้ายคุณทั้งสองคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยชื่อเมนู KFC ครับ
โห
โอเคเป็นอาหารของว่าง
ของว่างครับผม
ของว่างของว่างไก่ไม่มีกระดูก
อะไรอ่ะ
ผิดครับผม10 วิสุดท้ายพี่
คัดไข่
ผิดครับ
ชิคแอนบัน
Chicken chicken
หมดเวลา
chicken เพิ่งกินเมื่อกี้เพิ่งกินเมื่อกี้ไอ้อัพเพิ่งกินเมื่อกี้ เฮ้ย
เป็นเมนูที่มีรสจัดหรือเปล่าครับ
เรียกได้ว่าจัดว่าอร่อยมาก
เป็
แหม
นเซตเหรอครับเป็นชุดหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับเป็นของว่างครับน้องครับเป็นของว่าง
เป็นของว่างมีไก่อยู่ในนั้น
หมดเวลา
เฮ้ย
อ่า
จะตอบว่าอะไร
กิมจิ chicken pop
เกือบแล้วนี่สั่นอย่างนี้เลย
เกือบตรงไหน
chicken roll
ผมว่าอย่างเงี้ยควรจะได้ช่องคืนแล้วนะ
อยากได้ใช่ไหมพี่ยังครับพี่เรายังมีอีกเกมหนึ่งครับผม
ไปทำเวรทำกรรมอะไรวะ
ไหนๆพี่อัพก็ชนะแล้วผมคืนช่องให้ก็ได้เป็นอัพเพเจอร์เหมือนเดิมก็ได้
อ่า อ่า
เมื่อกี้คะแนนมันยังไงนะ
มันเสมอกัน
มันเสมอเหรอน้องกั๊บพี่ไม่ชอบอ่ะพี่ไม่ชอบกัน
เสมอ
ไม่ชอบด้วย
ไม่ชอบ
อ่
ใ
กัน
า
ห้ฟรีๆก็ไม่เอา
ยกให้ไม่ได้มันเกิด
เออมันง่าย
โอ้โห
ขึ้นจากความตั้งใจอ่ะ
ไปมันง่ายไป
ได้พี่ได้
มันเกิดขึ้นจากความตั้งใจไง
วิธีลูกผู้ชายแล้วครับ
เออ
วิถีลูกผู้ชาย
ยังไงครับพี่
เออ
พร้อมนะ
เอาแล้วเฮ้ยพี่จะต่อยผมเลยเหรอ
<laughs>
ยันยิงเยาปากกระเป๋ายิง
ปากกระเป๋ายิง
หมัดเมียว่า เย้3 ปีกลับมาแล้ว
และแล้วผมก็ได้ช่องคืนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
เกือบไปแล้วนะพี่เกือบจะเป็นกับเพอร์เจอร์แล้วนะ
อุ้ยไม่มีทางน้องกัฟพี่บอกเลย
เชิญต่อเลยครับพี่
ได้ สวัสดีครับทุกคนและวันนี้นะฮะเราก็มาเปิดเทป Uperture กันนะครับกับหนึ่งวันที่ยุ่งเหยิงเราทำอะไรกันบ้างนะครับ
สดใสใช่
พูดเปิดไปแล้วพี่ขายของเลยครับเสร็จผมหมดแล้วผมบอกแล้วมันคือกับเพอร์เจอร์ไงพี่ เนี่ยเหลือขายของ
เปิดคลิปไม่
เรียบร้อยผมเปิดให้เรียบร้อย
ท่อนกลาง
เสร็จหมดแล้ว
เอางี้เลย
ใช่ครับ
โอเค งั้นเรามาเข้าขายของเลยดีกว่า
ครับ
อันนี้คืออะไรครับพี่
เปล่าไม่มีอะไรไม่ได้งอนเลย
เหมือนไม่พอใจ
รายการเขาหนื่นเขาเอาไปยำครบหมดแล้วพี่ไม่ได้ใช้อะไรเลย
น้อยใจเฉยเลยครับผม มีนิดนึงแหละมีนิดนึงแหละ
นะแม่ ต่อดีกว่าครับผมแล้ววันนี้ฮะจะมาแนะนำ Chick and Bun นะครับผมบอกเลยว่าประกอบไปด้วยขนมปังที่บอกเลยว่าสุดนุ่มสุดจะนุ่ม ไม่พอครับผมชุ่มฉ่ำไปด้วยซอส mayo แค่พูดก็ฟินแล้วนะเพราะว่าอะไรผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินมายองเนสอยู่แล้วหลายคนอาจจะรู้
โปรดของโปรด
มาอยู่ในนี้แล้วแบบฟินไม่พอครับผมยังมีไก่กรอบที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง KFC อีกด้วยนะพูดได้ว่ารวบรวมความอร่อยที่ลงตัวมาไว้ในชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยก็ว่าได้แต่ที่สำคัญนะครับราคาเพียงแค่29
เอาแล้วเอาแล้ว กินอีกแล้ว
บาทเท่านั้นครับผมเหมาะกับคนที่ต้องการความอร่อยง่ายๆและรวดเร็วนั่นเอง
โอ้ ราคาดีมาก กับกินกี่อันแล้ว
อร่อยจริงๆครับผม Chick and Bun นะครับตอบโจทย์ความเร่งรีบนะครับและก็ยังอร่อยยั่วมากๆนี่ยั่วขนาดนี้
เฮ้ยบอกก่อนไม่ดู
ยั่วไปอ่ะพี่
ไม่ได้
ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้
อีกสักรอบสิ
เฮ้ยบอกก่อนไม่ดู
ยั่วไปอ่ะพี่
ไปไม่ดู
ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะครับผมอร่อยได้ง่ายได้ทุก moment ครับกินหน่อยไหมพี่
อ่า
เฮ้ยได้ดิ โอ้ขอบคุณครับ
เชียร์ชนกันหน่อย พี่อัพเคยไหมพี่แบบต้องไปทำงานนะแบบเราก็รีบๆแล้วงานก็เยอะแล้วเราก็หิวด้วยอย่างเงี้ยเคยไหม
พี่บอกเลยนะ
ว่า
<laughs> ประจำพี่เป็นคนที่แบบว่าชอบเผื่อเวลาแบบพอดีพอดี
โอ้สายเดียวกันเลย
สมมติทำงาน9 โมงเปิดแมปเลย
แล้วไงต่อพี่
มันเขียนว่า30 นาทีถึงที่หมายทำไง
ออก 8:30 ครับ
โอ้แน่นอนที่สุด <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับบอกเลยว่า Chick and Bun เนี่ยตอบโจทย์อย่างดีต้องการอะไรกินรองท้องก่อนไปทำงานหรือทำธุระของเรานั่นเองแล้วก็สั่งได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ร้าน
เป็นสายตรงเวลา
KFC นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบ self pick up
กับคือกินจริงจังมากลูก
หรือนี่เวลาพี่ขับรถออกไปจะทำงานเห็นป้าย KFC ปุ๊บ drive thru เลย
เข้าไปเลย
แน่นอน drift เข้าไปเลยพี่ต้องฝึก drift นะ
ใช่
ต้องฝึก drift อีกนะ
ฝึก
ยังไม่พอครับผมยังมีแอปพลิเคชัน
ลำบากอีก
KFC Thailand นะครับหรือจะเป็นเว็บไซต์ kfc.co.th นะครับ
ครับ
หรือว่าง่ายมากๆโทร 1150 สั่ง KFC มาส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยนะครับ
อ่า
อร่อยได้ง่ายๆนะครับแล้วก็รวดเร็วในราคาที่สุดคุ้มมากๆเลยนะครับผมอย่าลืมไปลองสั่งกันเยอะๆนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมและพี่อัพนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับกับรายการกับเพอเจอ
<laughs> ยังยัง
ไม่ใช่เหรอพี่
ทั้งวันที่พยายามมานี่มันไม่มีความหมายแล้วใช่ไหมครับ
โอเคผมคืนจริงๆละคืนจริงๆละ
แต่ยังไงก็ตามนะฮะวันนี้นะฮะพวกเราเนี่ยมันมาแล้วว่าน้องกัฟ
ต้องเล่นแล้วใช่ไหมพี่
ต้องมาละมาเลยนะพี่เก๋
มาที่ว่าเร็ว
เอ้ยนี่
ยังช้ากว่าลา
เพราะอะไรครับน้องกัฟ
อ่า
เพราะว่าลาลิซาลัน ล้อเล่น
ลาไปก่อนครับ
ชอบอ่ะ
เพราะอะไรครับน้องกัฟ
ชอบ
เพราะว่าลาลิซาลัน ล้อเล่น
ลาไปก่อนครั
ของลิซ่าได้ไงวะ
บ ไปเอ้ย เดี๋ยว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 
โอเคโอเคเรา
กินเข้าไปเลยนะ กินเข้าไปเลยนะ กินเข้าไปเลย
ช่วยด้วย
อ่า
เอ้ยน่ารักเวลากับอัพอยู่ด้วยกันแล้วแบบเหมือนเป็นการโคจรของความสดใสบนโลกใบนี้มาอยู่ด้วยกันนะ เป็นอะไรที่รู้สึกว่าพระเจ้าลำเอียงมากที่มอบความน่ารักขนาดนี้ให้เขาสองคนนะคะ <laughs> แต่ว่าลูกฉันก็คือจะไปเคลมช่องพี่อัพแล้วนะ คือกลายเป็นกัฟเพอร์เจอร์ไปแล้วนะ แต่ว่าได้ฟาดฟันผ่านศึกมาผ่านเกมมาในที่สุดพี่อัพก็ชนะไปนะคะ ได้ช่องคืนซึ่งยึดไปด้วยเหตุผลอันใดก็ไม่รู้เหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรอยู่ๆก็มายึดช่องนะจ๊ะ น่ารักน่ารักจริงๆเลยยังไงก็ฝากไปกดไลค์กด subscribe ช่องพี่อัพก็ได้จริงๆไม่ต้องฝากก็ได้เนาะคือเขาช่องใหญ่ฉันเป็นช่องเล็กจะไปฝากให้กดช่องใหญ่ทำไมนะแต่หลายคนกดอยู่แล้วนะฉันเชื่ออย่างนั้นแล้วก็ใครที่แบบอยากลองเมนูใหม่ Chick and Bun นะคะทุกคนดรึมดรึมดรึม นี่โฆษณาเลยนะเนี่ยโฆษณาเลยนะเนี่ย Chick and Bun คือแบบเบลเลอร์เบอร์เทอร์มากทุกคนเน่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 เบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยดึมดึมดึม เฮ้ยหอมเดี๋ยวอยากกินและเดี๋ยว อัดคลิปเสร็จแล้วต้องไปกินเดี๋ยว จัดชุดใหญ่ไปเลยนะจ๊ะหลังจากนี้นะใครอยากลองก็ไปลองกันได้นะคะที่ KFC 29 บาทเท่านั้นทุกคน คุ้มแบบไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วสะดวกด้วยทานง่ายแล้วก็ในช่วงเวลาเร่งรีบเนี่ยโอ้ตอนทำงานแบบยิ่งคนที่ตรงเวลามากๆอย่างน้องกลัฟน้องอัพแล้วก็ดิฉันเองนะคะที่แบบ เฮ้ยเดินทางครึ่งชั่วโมงก็ตื่นก่อนครึ่งชั่วโมงก็แค่นั้นเองก็เป็นคนตรงต่อเวลานะคะก็สามารถหยิบ Chick and Bun เนี่ยเข้า drive thru ก็ได้นะคะหยิบไปแล้วก็เฮ้ยกินได้สะดวกมากเลยนะคะโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคนฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาคลิปใหม่ลงเนี่ยจะได้มานั่งดูพร้อมๆกันนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคนบ๊ายบายรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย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 ค่ะบ๊ายบาย